ให้ดูอะไร ไม่ให้ดูดีกว่า แล้วก็ ตัดเห็ดเสร็จ หน่อไม้นี่ยังไม่กังวล เพราะว่ากลิ่นมันคงไม่ออกไปข้างนอก ตัดเห็ดเสร็จป้าจะลงไปตลาดฝรั่ง ตรงนี้ ตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ป้าขายของแพงนะคะ ขายของแพงอย่างเช่น ป้าจะยกตัวอย่างกล้วยหอม กล้วยหอมในตลาดนี้ กล้วยบ้านเมืองเนี้ยเขาจะขายเป็นปอนด์ เราจะ เอ่อ มาตราชั่งตวงวัดของเขาเป็นปอนด์ อย่างบ้านเราเนี่ยเป็นกิโล กิโลกรัม สองปอนด์กว่าๆ คือหนึ่งกิโลกรัมนะ ถ้าป้าจำไม่ผิด ทีเนี้ยกล้วยของเขาเราจะซื้อลูกเดียวก็ได้ แต่เขาจะขายเป็นปอนด์นะ ที่ ที่ร้านนี้ ปอนด์ละ กล้วยธรรม กล้วยธรรมดา ไม่ ไม่ใช่ออร์แกนิก ปอนด์ละเก้าสิบเก้า ปอนด์ละเก้าสิบเก้าเซนต์ แต่ตลาดฝรั่งที่ป้าเดินเคยเดินไลฟ์ไปอ่ะ ที่บอกว่าซื้อของแล้วอย่างกล้วยซื้อมาแล้วลูกหนึ่งสมมติว่าซื้อมาลูกเดียว พอกินแล้วหวาย ทำไมมันไม่หวานเลย <coughs> ลูกเดียวนั้นถือไปคืนเลยค่ะ ไปคืนเมื่อไหร่ก็ได้ <coughs> ถ้าเราไม่อายเขานะ เขาจะคืนเงินให้เลย ที่ตลาดนั้นกล้วยธรรมดาที่ไม่ใช่ออร์แกนิก ลูกละ ลูกละ อืม สิบเก้าเซนต์ แต่ตลาดฝรั่งที่ข้างป้าเอมเนี่ย ปอนด์ละ เก้าสิบเก้าเซนต์ ป้าเคยเอาไปให้เขาชั่ง ป้าหยิบไปสี่ลูกจากออร์แกนิกนะคะ ออร์แกนิกปอนด์ละหนึ่งเหรียญยี่สิบเก้า เห็นไหมมันแพง แต่ออร์แกนิกของตลาดที่ว่าคืนได้อะ ลูกละ ยี่สิบเก้าเซนต์ ลูกละยี่สิบเก้าเซนต์ มันถูกกว่าตลาดนี้ เกินครึ่ง สวยไหม โอ้ ยังขาวอยู่เลย เนี่ยค่ะ ป้าจะไปซื้อซูชินี่ หรือเห็นน้องๆคนไทยในยุโรปเรียกว่าบวบ มันเป็นตระกูล มันเป็นตระกูล ไม่น่าจะตระกูลบวบนะ ตระกูลบวบมันต้องเป็นไม้เถา อันนี้มันเป็นกอเหมือน เหมือน เหมือนแตงค่ะ เหมือนแตงที่เป็นกอ ป้าจะซื้อซูชินี่มาลูกหนึ่ง เพราะตลาดนี้ไม่มี ไม่มีบวบหอม ถ้าไปไชน่าทาวน์ค่ะ มีบวบหอมแต่ป้าขี้เกียจไป มีบวบหอม โอ้ยเดี๋ยวป้าปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ